นี่คือ หก เรื่องครับที่ผมคิดว่าผมอยากจะบอกกับตัวเองตอนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ หลังจากผ่านการเลือกซื้อเสื้อผ้าและการแต่งตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วคุณจะเอาไปนำไปใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากบอกกับตัวเองระหวังว่ามันน่าจะช่วยอะไรคุณได้บ้างแล้วกันนะ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้แปลกนิดนึงนะผมอยากจะเอาบทเรียนเล็กๆน้อยๆที่อยากจะบอกตัวเองมาเล่าสู่กันฟังครับเชื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับใครก็ตามที่ตามช่องผมอยู่ในช่วงอายุประมาณนี้นะ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับแต่ว่ามันสามารถ apply ได้กับช่วงอายุที่ไกลกว่านั้นด้วยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มต้นที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าข้อแรกครับผมคิดว่าน่าจะได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆแล้วแต่ผมอยากจะบอกอีกทีนึงก็คือเลือกลงทุนกับเสื้อผ้าพื้นฐานให้แบบดีไปเลยครับแบบ quality เพราะผมเชื่อว่าเสื้อผ้าพื้นฐานเนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่งครับที่มันอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเรายาวนานหมายถึงว่าเราสามารถหยิบมันเอามาใช้ได้นานๆแล้วมันเป็นพื้นฐานจริงๆครับที่เวลาคุณมีเสื้อผ้าชิ้นใหม่ครับคุณเอามา mix กับของเดิมได้ดียกตัวอย่างเช่นเสื้อเชิ้ตคุณภาพสูงครับที่เรามีอยู่ในตู้เสื้อผ้าเราอาจจะ mix and match กับกางเกงชีโน่ตัวใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมาก็ได้หรือกางเกงวินเทจเสื้อเชิ้ตตัวนั้นก็สามารถ mix and match ได้เช่นเดียวกันครับหรือแม้กระทั่งกางเกงยีนตัวโปรดของคุณครับถ้าเกิดคุณเลือกซื้อคุณภาพจริงๆเนี่ยคุณก็สามารถเอามา mix and match กับพวกเสื้อ sport jacket ดีๆหรือเสื้อเชิ้ตที่มีอยู่ในตู้ได้เช่นเดียวกันครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณน่าจะลงทุนนะหมายถึงผมอยากจะบอกตัวเองว่าลงทุนหน่อยเพราะบางครั้งครับเราอาจจะไปเลือกซื้อเสื้อผ้าจากราคาเป็นหลักนะแล้วไอ้ราคาเนี่ยแหละที่มันมีผลต่อคุณภาพของสินค้าจนทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยหยิบของชิ้นนั้นๆออกมาใช้ครับมาดูข้อสองครับข้อสองคือเลือกซื้ออย่างเข้าใจครับเกี่ยวกับเทรนด์คือเทรนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องดีครับจะได้อยู่ในกระแสของสังคมนิดนึงแล้วกันนะครับยิ่งในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังอยากจะอยู่ในกระแสนะแล้วก็แต่งตัวเพื่อเป็นที่ยอมรับในสังคมหมู่เพื่อนของเราด้วยกันนะครับพอให้พูดว่า ยี่สิบ สามสิบ เนี่ยเราควรสนใจเทรนด์แต่เราควรเลือกซื้ออย่างเข้าใจหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราอาจจะต้องมองตัวเองนิดนึงครับว่าของชิ้นนั้นเนี่ยเรายังสามารถใส่มันได้อยู่หลังจากเทรนด์มันหายไปแล้วหรือยังอ่ะผมยกตัวอย่างพูดให้เห็นภาพจากตัวเองแล้วกันนะเคยมีกางเกงยีนที่มีการขาดทำขาดของตัวกางเกงยีนเยอะๆเลยนะครับไอ้สไตล์แบบนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงหนึ่งครับที่เราสนใจมากๆแล้วเราเลือกซื้อมาแบบแต่งตัวแต่เราได้หยิบเอามันมาใส่ณปัจจุบันแล้วหรือยังเพราะว่าเสื้อผ้าเหล่านั้นหรือว่ากางเกงยีนที่ผมมีเนี่ยผมก็ค้างอยู่ในตู้เสื้อผ้าเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องเอาไปบริจาคเพราะว่าตัวผมเองไม่ค่อยได้ใส่ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องคิดนิดนึงครับว่าไอ้เทรนด์ที่เราชอบหรือว่าเทรนด์ที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่ณปัจจุบันนี้เวลาเราแต่งออกมาแล้วเนี่ยเรายังเอามันออกมาใช้ได้อีกหรือเปล่าในโอกาสต่อๆไปนะครับเทรนด์บางเทรนด์เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเทรนด์พวก Nike Dunk Panda หรือว่าแบบ Adidas Samba นะปัจจุบันที่โด่งดังมากๆเนี่ยเทรนด์แบบนี้ครับคุณเลือกซื้อได้แน่นอนเพราะว่ารองเท้าทั้งสองคู่นี้ครับมันเป็น classic item ประมาณหนึ่งเลยครับแต่งได้นานแต่งได้ยาวแล้วก็ mix and match ได้ง่ายอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเทรนด์ที่ น่าสนใจมากกว่าเทรนด์ที่แต่งอะไรก็ได้ที่ตอนนั้นเป็นกระแสเท่านั้นครับ ข้อ สาม ครับ ในช่องก็พูดอยู่บ่อย แต่ว่าอยากให้คุณลงทุนกับรองเท้าหนังคุณภาพสักคู่หนึ่งครับ ช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ เนี่ยเป็นช่วงที่โอเครองเท้าหนังอาจจะแบบไกลตัวไปนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถ spend ได้ครับ หรือคุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะ spend เนี่ยผมคิดว่าการเลือกซื้อรองเท้าหนังคุณภาพนะเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งครับ มันช่วย lift up เสื้อหรือสไตล์หรือว่ายูนิฟอร์มของคุณได้แบบค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกซื้อแบบราคาหลักหมื่นนะ จริงๆ เริ่มต้นแบบหลักพันก็ได้นะครับ หรือจะไต่ขึ้นไปจนถึงแบบ Crockett and Jones หรือ Alden ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าคุณมีกำลังมากพอถึงตรงไหนนะ แต่แต่ลักษณะสำคัญของมันก็คือคุณมีรองเท้าคุณภาพอยู่ในมือครับ last ที่สวยจับคู่กับกางเกงยีนดีๆสักตัวหนึ่งมันก็สวยแล้วเนะเพราะฉะนั้นการมีรองเท้าหนังดีๆ สักคู่หนึ่งครับมันช่วยทำให้ total look ของคุณดูดีขึ้นได้ง่ายๆเลยครับ แล้วผมก็อยากให้ช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ของผมมีรองเท้าหนังบ้างนะ เพราะช่วงนั้นค่อนข้างอินกับ sneaker แล้วพอแบบซื้อ sneaker เยอะๆ มากๆเนี่ยมันก็มีคำถามกับตัวเองว่าแบบเออเราจะมีรองเท้า sneaker ไปกี่คู่แล้วกันนะ สุดท้ายมีรองเท้าหนังหนึ่งคู่มันช่วยสวิชได้ครับแบบอ่ะใส่รองเท้าผ้าใบบ้างใส่รองเท้าหนังบ้าง เรา look เราเปลี่ยนไปเลยครับหลังจากที่เราหยิบรองเท้าหนังหนึ่งคู่มาใส่คู่กับชุดเดิมที่เราเคยใส่กับ sneaker แล้วกัน ลองดูครับรองเท้าหนังคุณภาพสักคู่หนึ่งฮะข้อ สี่ ครับ อันนี้อยากบอกตัวเองนะเขกกะโหลกนิดนึง เพราะว่าเสื้อผ้าบางอย่างครับมันต้องใช้เวลา หมายถึงว่าเสื้อผ้าบางชิ้นมันต้องใส่เยอะมากๆนะมันถึงจะเริ่มสวยขึ้นนะผมยกตัวอย่างง่ายๆ คือพวกเสื้อผ้า surplus ต่างๆ หรือเสื้อผ้าทหารที่เก่าๆอะครับมันยิ่งเก่ายิ่งสวยอะมันยิ่งใส่เยอะมันยิ่งดูดีไอสไตล์แบบนี้หรือลักษณะแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นในช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ นะเพราะว่าเราอยากใส่แล้วหล่อเลย แต่ว่าเราขี้เกียจมานั่งบิวอะกางเกงยีนบางตัวที่เราซื้อมาครับเราจำเป็นต้องใส่ไปสักพักเพื่อให้ฟอร์มกางเกงเนี่ยมันเข้ากับขาของเรา แต่ว่าเราไม่อยากเสียเวลานะนะบางอย่างมันต้อง take time จริงๆนะเช่นแบบ Oxford Button Down เงี้ยเสื้อสีขาวตัวหนึ่งที่เป็น Oxford Button Down ครับใส่ยังไงให้มันสวย ผมเชื่อว่ามันเกิดจากการซักบ่อยๆ ใส่ให้ทรงมันแบบสวยขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับดังนั้นแล้วเนี่ยให้คิดเสมอครับว่าเสื้อผ้าต้องใส่ครับใส่ยิ่งเยอะก็จะยิ่งสวยขึ้น ไม่ได้หมายความว่าแบบซื้อมาครั้งแรกแล้วใส่แล้วหล่อเลย ไม่น่าเป็นไปได้ครับ รวมถึงกางเกงยีนหรือแจ็คเก็ตใดๆก็ตามต่อให้ตัด bespoke ก็ต้องใช้เวลาในการ break in ครับ เพราะฉะนั้น keep in mind ครับ หรือจำไว้เลยครับว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นครับ หรือหลาย ๆ ชิ้นจำเป็นต้องใช้เวลาในการแบบ break เข้าไปเนะเพื่อให้มันสวยขึ้น มันไม่ได้สวยขึ้นตั้งแต่วันแรกที่คุณซื้อมาครับ มันแค่ดูดี แต่มันจะยิ่งสวยขึ้นหลังจากคุณใส่มันไปสักพักหนึ่งข้อต่อมาครับข้อ ห้า ครับ คือ fit is king ครับหมายถึงว่าทรงที่พอดีกับเรามากๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ชนะทุกอย่างแน่นอนครับ ให้เข้าใจสัดส่วน proportion แล้วสรีระของร่างกายเราก่อนนะครับ คือมันอาจจะไม่ใช่ว่าเราต้องใส่เสื้อพอดีตัวฟิตมากๆ กับทุกสัดส่วนของร่างกายเรานะ สมมุตินะถ้าเกิดคุณเป็นคนท้วมนิดนึงอะไรเงี้ยครับการใส่เสื้อผ้าให้หลวมสักหน่อยนึงมันก็น่าจะพอดีกว่า การที่เราใส่แบบรัดรูปนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจร่างกายตัวเอง แต่ว่าเราก็หาซื้อเสื้อผ้าที่เหมาะกับร่างกายเราแล้วกันนะครับ หลายๆคนรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดเราตัวผอมเราควรจะต้องใส่แบบพอดีตัวขนาดนั้นไหม บางคนก็ไม่ใช่กรณีนั้นครับ บางคนอาจจะแบบเลือกซื้อตัวใหญ่หน่อย เพื่อหลอกสายตาว่าเออตัวเราเป็นคนที่มีเนื้อมีหนังนะครับ ลักษณะแบบนี้คือเราเข้าใจก่อนว่าเราเนี่ยสรีระร่างกายเป็นยังไงเราฟิตที่ควรจะเหมาะกับเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน เพราะฟิตเนี่ยมันช่วยทำให้ตัวของคุณครับมันดูดีขึ้น เสื้อผ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบ bespoke หรือเสื้อผ้าแบบ tailor made อะไรเงี้ยครับเขาก็ตั้งใจตัดมาเพื่อหลบจุดอ่อนของคุณแล้วก็เสริมจุดเด่นให้กับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว fit is king จริงๆนะครับ เลือกซื้อเสื้อผ้าที่เหมาะกับสรีระร่างกายตัวเองนะ ข้อนี้เนี่ยคุณต้องไปถามตัวเองก่อนว่าสรีระของคุณเป็นยังไง ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีของผมเนี่ยผมชอบใส่กางเกงแบบ slim fit ถึงเดฟเลยนะครับ nudie thin fin อะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะแต่ว่าพอมานึกถึงตัวเองอีกทีหนึ่งตอนนี้ครับก็รู้สึกว่าขาผมเนี่ยค่อนข้างใหญ่ แล้วมันไม่ค่อยเหมาะกับอะไรที่ก็ตามที่มันเป็นแบบ skinny จัดๆขนาดนั้นนะถ้ามองย้อนกลับไปอายุ ยี่สิบ ผมอาจจะลองแบบเฮ้ยลองใส่เป็นแบบชิโน่โตโตๆหรือกางเกงขาตรงดูบ้าง เพราะตอนนี้อินครับแต่ว่าตอนนู้นไม่อินเลย อาจจะลองดูครับเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกตัวเองมากๆว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งยึดติดอย่าเพิ่งยึดติดใจเย็นๆฟิตสำคัญกว่า ไม่ใช่แบรนด์ฟิตครับสำคัญที่สุดเลย ข้อสุดท้ายครับข้อ หก คือออกจาก comfort zone ตัวเองเห็นไหมผูกพันกับข้อที่แล้วเลยก็คือผมอะชอบครับรู้สึกว่าตัวเองใส่แล้วมันดูดี คือยิ่งปลายขาเล็กเท่าไหร่แบบ หก เจ็ด นิ้วอะไรเงี้ยชอบมากๆ สมัยนั้นแค่คิดไปเองครับว่าแบบเราชอบเรามันดูดี แต่ว่านะตอนนี้มันมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นอาจจะต้องลองออกจาก comfort zone นิดนึงครับ เพราะว่าที่บอกว่าเราชอบเนี่ยพอเราไปลองสไตล์อื่น เราอาจจะชอบมากกว่าก็ได้ แต่ว่าให้ค่อยๆลองครับช่วงอายุ ยี่สิบสามสิบ เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่คุณสามารถลองได้หลากหลายนะเราเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังค้นหาสไตล์เป็นของตัวเองนะครับทดลองไปเรื่อยๆครับแต่จะไม่ใช่ทดลองแบบแพงทุกชิ้นแล้วกันนะ ทดลองแบบบางชิ้นที่ถูกบ้างบางชิ้นที่แพงบ้างแต่ว่า keep core essential ให้ quality เป็นหลักครับ ซื้อของแพงเป็น essential item ไปก่อนนะครับ เช่น ยกตัวอย่างกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตอย่างที่ผมบอกไป หรือเสื้อยืดคุณภาพสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ช่วยได้ แต่พออยากจะออกจาก comfort zone เนี่ยอาจจะลองเลือกซื้อแบบมือสองก็ได้ หรือว่าจะลองเลือกซื้อเป็นอะไรก็ตามที่แบบไม่แพงมาก อันนี้ก็ช่วยทำให้เราเข้าใจเทรนด์หรือเข้าใจสไตล์มากขึ้นว่าอันนี้เหมาะกับเราหรือเปล่านะ อันนี้สำคัญนะ ค่อยๆครับค่อยๆขยับไป ออกจาก comfort zone หน่อย เชื่อแน่นอนว่ามันจะดี ข้อสุดท้ายครับเป็นโบนัสแล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ นะ อันนี้สำคัญมากๆ อีกข้อหนึ่งก็คือความมั่นใจครับ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวอะไรก็ตาม ผมอยากให้คุณมั่นใจไว้ก่อนหมายถึงต่อให้คุณแต่งตัวเป็นแนวแบบกางเกงขาตรงอย่างที่ผมชอบพูดถึง หรือว่าแต่งแบบแจ็คเก็ตตัวตัวนอกแบบเท่ๆ หรือใส่รองเท้าหนังเท่ๆอะไรเงี้ยครับอยากให้คุณมั่นใจไว้ก่อนนะครับเพราะความมั่นใจเป็น key หลักมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจ คุณไม่รู้สึกว่า comfort มากๆกับสิ่งที่คุณใส่ confident มากๆกับสิ่งที่คุณใส่ ผมคิดว่าต่อให้คุณใส่เสื้อผ้าใดๆก็ตาม มันก็จะไม่ได้ดูดีขนาดนั้น บนตัวคุณ คนรอบตัวก็จะรู้สึกได้ทันทีว่าคุณไม่ได้มีความมั่นใจกับการแต่งตัวแบบนี้นะมั่นใจก่อน แต่งตัวแบบไหนก็ตาม เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะก็ต้องมั่นใจไว้ก่อนครับ แล้วมันจะดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ว่า total look จริง ๆ ก็ควรจะต้องอัปเกรดด้วยนะครับ แต่ว่าแน่นอนอัปเกรดแล้วอย่าลืมอัปเกรดความมั่นใจของตัวเองด้วยนะครับ อันนี้คือ หก ข้อครับบวกหนึ่งเข้าไปนะครับ เป็นโบนัสแล้วกันนะสำหรับใครก็ตามที่โอเคอายุอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ แต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วสามารถ apply ได้มากกว่านั้นนะครับ สามสิบ ปีขึ้นไปก็สามารถ apply ได้ก็ลองดูครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมย้อนกลับไปได้เราเอาสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ยเอาไป adapt apply เนี่ยผมอาจจะได้เสื้อผ้าที่เป็นสไตล์ของผมเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วแต่ละคนครับมีสไตล์เป็นของตัวเอง อย่าลืมครับ อย่าลืมลองอะไรใหม่ๆ ออกจาก comfort zone ตลอดเวลา เราเลือกสเปนในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ลองหามันให้เจอครับ แล้วมันจะกลายเป็นสไตล์ส่วนตัวเขาเรียกว่า personal style ครับ แค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ